จีนเปิดตัวพจนานุกรมภาษาจีนฉบับร่วมสมัยเล่มใหม่ในกรุงปักกิ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยได้รวบรวมคำศัพท์เพิ่มมากขึ้นฉบับกว่าที่ฉบับที่แล้วกว่า สามพัน คำ และเทปอ่านต่อไปว่าอะไร
เทปอ่านต่อก็คือจะตัดจากหน้าผู้ประกาศไปเข้าภาพนะคะ ผู้ประกาศก็สามารถก้มลงไปอ่านที่บทได้เลยค่ะ
ไม่รู้โบสถ์พระเก้าวังหน้าที่จริงๆสวยมากเลยมันปิดตลอดเลยคนไม่ค่อยมีโอกาสที่จะเข้าไปไอตอนเนี้ยเขาขอทาง Google เข้าไปถ่ายภาพทั้งหมดเลยทุกอย่างรายละเอียดเอ็นเข้าไปก็ดึงเพื่อนเข้าไปซึ่งเพื่อนคนนี้เป็นภัณฑารักษ์และเป็นนักประวัติศาสตร์ศิลป์ ให้เขาเดินสองสามชั่วโมงเลยบอกว่าช่วยอธิบายเรื่องให้หน่อยนึง
ไม่ต้องพูดทุกวันทุกวันทุกวัน ที่จริงเขาไม่ได้พูดทุกวัน แต่เขา ทำเทปเอาไว้ หรือทำ ดี วี ดี แล้วก็แจกทั่ว แจกทั่วให้ ลงท้ายคนก็ฟังดูเขาเอื่อมกันนะ ที่ไปแก้ แก้ตัวแทนนายก วันนี้เราขึ้นมานี่ เราแก้ตัวแทนนายก บอกว่านายกไม่ผิด นายก ทำได้ทุกอย่าง